ไอ้มาแล้วเต้ย
ไม่ต้องบอกแม็กไม่ต้องบอกแม็กยาลุกขึ้นเลยลุกขึ้นไปยิง
ไอ้พับเราพวก
เยี่ยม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 
ไอเดียวให้ไหมเนี่ย ให้ไหมอ่ะ
อ้าวเก็บทำไม
ของพี่เหรอ
ใช่ของพี่สองบอก
อ้าวแล้วของผมมีบอกเลยพี่
เอาไปดิเอาไปเอาไปเอาไปให้
ของใครเก็บไว้เลย
ข้างหน้า
มันดี
มาแล้วที่เรียก
อยู่ตรงเพื่อนดิเลยพีทีอ่ะ เยอะเยอะ
รีบแล้วครับพี่
บอลบอล
เงี้ยเงี้ยเพื่อนมันอยู่หน้า
เราไหนเราไหนเราไหน
บอล
เราไหนไปบอลเหรอ
แม่ง
อันนี้ตึกเก่งนะพวกมัน
เฮ้ย
อันแม่งดีอันแม่งดีอันแม่งดี
มันเล่นตัวพี่อ่ะ
ดูแม่งลงมาน้อยสู้แม่งไม่ได้
ไม่มันเก่งกว่าเรา เราเป็นแบบโง่เลย
ไม่ใช่ดีเจโซดา
เออคุณมีอะไรจะให้พวกมึงเล่นกัน นี่ดีกว่า เล่นกันไป เสียงดังอ่ะรำคาญคนจะหลับจะนอน
นี่เลยเยอะ
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่แต่หัวใจเดียวกันคนละทิศคนละชั้นแต่หัวใจรักคุณ แต่แท้
โอ้จะเริ่มเล่นสถานเลยอย่าล่าจังเลยตาย พี่โป๊กหลัง
เหี้ยอะไร ปืนอ่ะ
ปืนไม่ให้เพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ของกูเอามา
ขอถือหน่อย
เอามาแลกกันแลกกับคิด
หมดแล้วพี่
เอามา
เฮ้ยเดฟลงมาตัวนึงครับ ไอ้เหี้ย ไม่ให้อ่ะ
เอาไป
โอ้โห
พี่เจอสาม
ตาบอกจะต้องไปแล้วเกิน
เฮ้ยมีใครลงมาอีกเนี่ย กูว่าได้แบบเอโจ
ลงมากลางสูง
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
กลางสูงก็มาว่ะ
ไอเกม
เฮ้ยกลางมาตัวนึงพี่คนที่ยิงแตกขอยิงขึ้นหน่อยดิพี่
นอกจาก
ไอ้เหี้ยก็ดูยศยศกูยศอะไร
นี่มันไม่โดนเอ็กซ์เลยเดี๋ยวกูรับก่อน
thank you พี่ thank you สาธิตสาธิต
ข้างล่างตัวนึงข้างล่างตัวนึงหน้าเขา
เซิฟอะไร
อีโค
อีโก้พี่อีโก้ ไอ้ขวยไอ้ตัวขวย
เออ